ทำอยู่ไหมคะ Search Engine Optimization ยากไหมคะ ไม่ยากมาก ช่วยแบ่งปันนิดนึงได้ไหมคะ อันนี้เป็นโรงแรมหรือเปล่าคะ ศูนย์ประชุมด้วยนะคะ สื่อถ้าเกิดว่าพิมพ์คำว่าอะไร มันถึงจะมาเจอของเราคะ
ด้านเอ่อ long tail keyword analysis ถ้าเกิดพิมพ์คำว่า best hotel in พัทยาของผมก็ขึ้นนะครับ ครับ
โอ้ Best Hotel in พัทยา ท่านทำให้ขึ้นได้นี่เก่งมาก Hotel in พัทยาแต่ใส่ชื่อหาดเข้าไปด้วย โอกาสของท่านเนี่ยมันก็จะเยอะขึ้น เวลาที่คนเขามองหาอะไรที่มันแตกต่าง เทียบกับเวลาเราบอกว่า Cheap Hotel in Thailand อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่า Five Star Hotel in Thailand บางทีต้องใส่เข้าไปอีกว่า beach ไหนอะไร คือใช้คำที่ค่อนข้าง specific เข้าไปอีกนิดนึง บางทีโอกาสในการเจอคำศัพท์เหล่านี้จะเยอะกว่า ใช่ไหมคะ โอเค เสริมอะไรอีกไหมคะ โอเค ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอส อี โอ สำคัญมากเลยนะคะ ทำอย่างไร ท่านไม่ต้องไปหาคนที่พยายามจะทำ เอส อี โอ ขึ้นนะคะ จริงๆ ท่านต้องหาละค่ะ แต่ว่า Google เขาฉลาดค่ะ เขาจะเปลี่ยนกฎตลอดทุกวัน ไม่ใช่ทุกวันนะคะ เปลี่ยนบ่อยมากว่ามันต้องมีกฎเกณฑ์แบบไหนที่จะทำให้หน้านั้นขึ้น แม้กระทั่งสีที่ใช้ในเว็บไซต์ของโรงแรมเราเนี่ย ถ้าสีมันกลืนกัน อย่างเช่น ใช้สีอาจจะสีเขียวกับสีเขียวอ่อนกับเขียวแก่อย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นคำศัพท์เป็นสีเขียวอ่อน พื้นหลังเป็นสีเขียวแก่ แต่ว่าสีตัดกันไม่เยอะเนี่ย เขาบอกนะคะ เขาบอกบางทีหาไม่เจอด้วยนะคะ หาเจอยากกว่าที่มันสีตัดกัน อันนี้เราก็ตกใจเหมือนกัน โอ้โห ทำไมมันมีสูตรอะไรมากมายขนาดนั้น เราก็ต้องไปอัปเดตกันตลอดเวลานะคะ อันนี้ก็เสื้อที่เขาใช้แจกนะคะ ในการขายด้วยนะคะ ชอบอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่าง สัปปดีสัปปดลนะคะ จริงๆแล้วห้องของเขาเนี่ยค่ะ มันเป็นห้องนอนรวมหลายห้องเลยใช่ไหมคะ ก็จะเป็นเตียงแบบเตียงสองชั้นนะคะ ก็จะเป็นจุดขายของ H เอ่อ เอช คิว Hostel ว่าคุณจะนอนข้างบนหรือคุณจะนอนข้างล่างนะคะ ก็สื่อที่ซื้อเราจะไม่พูดกันเยอะ เพราะว่าท่านก็รู้ดีอยู่ สื่อที่ซื้อแพงมาก ถ้าท่านอยากจะโฆษณาคืนนี้ค่ะ ดอกส้มตอนจบเนี่ยค่ะ ท่านต้องใช้เงินเท่าไหร่คะ ต้องถามว่าไม่ต้องถามว่าใช้เงินเท่าไหร่ ท่านต้องใช้รถเบนซ์กี่คันมากกว่าถูกไหมคะ เพราะแค่โฆษณา สามสิบ วินาที อาจจะใช้เงินถึง สองแสน สามแสน บาท ครั้งเดียวนะคะ วุบ หุย เบาเลยค่ะ ครั้งเดียวอยู่ไหมคะ ไม่อยู่ค่ะ โฆษณาโทรทัศน์สองครั้งสามครั้ง เป็นไงคะ รถแจ๊สหายไปแล้วหนึ่งคันสองคันสามคัน มันหายไปเร็วมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเราถึงได้บอกว่าทำไม YouTube มันถึงดัง เพราะว่า สื่อวิดีโอนี้มันจะไปปรากฏอยู่ที่คนที่เขาหาเราค่ะ คือคนที่เขาต้องการจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเรา เขาถึงจะเห็นเรา มันถึงวิเศษตรงนี้นะคะ สื่อที่เราเป็นเจ้าของ บางทีสิ่งเล็กๆน้อยๆนี่เป็นสื่อหมดเลยนะคะ อันนี้คือสปาแห่งหนึ่งค่ะ ไอคนออกแบบเนี่ยไม่คิดถึงใจคนนอนนวดเลย เวลาเรานวดเป็นไงคะ อยากจะเงียบๆสงบสงบใช่ไหมคะ เขาก็ปิดไฟแต่ว่ามันจะมีไฟดวงนี้ค่ะ ที่แยงลูกตา คนโดนนวดอยู่ตลอดเวลา ซึ่งพอเราลงไปนอนปุ๊บ โอ้โห แย่จังไอ้จุดเนี้ยมันแย่มากเลย แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรเพราะคนไทยเราขี้เกรงใจ พนักงานค่ะ ยังไม่ทันอ้าปากพูดเลยเลย ไปเอาผ้าห่มเนี่ยค่ะ มายัดไว้ตรงนี้ ปีนยัดไว้ โอ้โห พอดีเลยค่ะ ก็เลยนอนนวดอย่างสบายใจ ใจก็คิดว่านี่แหละคือ moment of truth ที่เขาเรียกว่า เอ็ม โอ ที นี่ปริญญาเอกเลยนะคะ ด้าน Customer Experience Management ไอ้จุดเล็กๆเหล่านี้ต่างหากที่ทำให้คนรู้สึกจำจนวันตาย โรงแรมของท่าน ร้านอาหารของท่าน ธุรกิจของท่านเนี่ยมีอะไรแบบนี้หรือเปล่า หรือวิธีที่ที่ที่เขาเรียกว่าพยายามจะ tangibilize hospitality ไอ้มิตรไมตรีจิตความเป็นเจ้าบ้านของเราเนี่ย มันจับต้องได้ไหมคะ ลำบากใช่ไหมคะ บางทีก็หาวิธีโอ้โห personalize กันสุดๆ นี่เอามาจาก Facebook เพื่อนอีกเหมือนกัน นะคะ Have a sweet dream นะเขียนลงใน แล้วเขาก็บอกว่าเขาเป็น room attendant นะคะ ก็คือพยายามที่จะทำอะไรพิเศษพิเศษ turn down ให้มันดูแบบน่ารัก นะคะ บางโรงแรมหลายๆโรงแรมเนี่ยเวลาเราโฆษณา เราชอบมากเลยที่จะถ่ายรูปห้อง ถ่ายรูปห้องประชุม ถ่ายรูปห้องอาหาร ถ่ายรูปล็อบบี้ ไม่มีคนเลยค่ะ มีแต่พนักงานยืนตัวแข็ง เป็นปลาแห้งคอยสวัสดีใช่ไหมคะ บางทีท่านต้องนึกว่า สถานที่ของท่านหรือแหล่งท่องเที่ยวของท่าน ไม่ใช่คิดว่าคืออะไรนะคะ มีเหตุผลอะไรไม่ใช่นะคะ แต่คิดว่ามันสร้างความหมายให้กับคนที่เขามาอย่างไร รูปนี้นะคะเห็นแล้ว มีหลายคนพูดถึงมากเลยค่ะ รูปนี้พออันนี้คือปรากฏอยู่ที่สนามบินสมุยเห็นปุ๊บต้องรีบถ่ายรูปมาผ่านไปแล้วสองวันแหมเขายังคุยกันอยู่เลยค่ะว่าเนี่ยมีใครเห็นโบรชัวร์เอ่อโปสเตอร์อันนึงหรือเปล่าโอ้โหโรงแรมเนี้ยเจ๋งว่ะเป็นรูปผู้หญิงกับผู้ชายอาบน้ำด้วยกัน อะไรแบบนี้เป็นต้นนี่คือพยายามสร้างความหมายให้เกิดขึ้นนะคะในการสื่อสาร เอกสารแผ่นพับค่ะโบรชัวร์คิดไม่ออกทำโบรชัวร์ถูกไหมคะโบรชัวร์ของท่านเกิดอะไรขึ้นคะ เวลาเราไปโรดโชว์เนี่ยค่ะ ที ที เอฟ เตรียมพร้อมแค่ไหนคะ โบรชัวร์มันก็คือเครื่องมือสื่อสารดีๆอันหนึ่ง แต่ ท่านในฐานะที่เป็นลูกค้าท่านก็รู้ว่าเวลาถือเยอะๆเนี่ยมันหนัก ท่านก็เริ่มมองหาละ ทั้งขยะหน้าศูนย์ประชุมทั้งหลายเนี่ยจะเต็มไปด้วยโบรชัวร์หมดเลยค่ะท่านจะเอากลับบ้านเฉพาะ อันที่สวยๆ อันที่มีส่วนลดน่าสนใจที่สุด อันที่จะเอาไปขายกับผบทบที่บ้านต่อ นะคะอันที่มีซีดี อันที่มีถุง อะไรก็ตามที่มันให้เราไม่ใช่อะไรก็ตามที่มันขายเราถูกไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งเลยของผู้ประกอบการไทยเวลาไปขายแพ็กเกจแบบนี้ที่เมืองนอกก็ดีหรือขายในเวทีที่มีคนจากต่างชาติมาด้วยก็ดีเนี่ย หลายที่เราบ่นว่า ทำไมเราไปอ่ะไม่เห็นขายอะไรได้เลยไปกับททท.เนี่ย บางครั้งมันต้องมีการเตรียมแพ็กเกจ โดยรู้ว่าใครนะที่จะเข้ามาเดิน ในศูนย์ประชุมครั้งนั้นแล้วเตรียมแพ็กเกจให้ดีสำหรับเขาโดยเฉพาะนะคะท่านไปโรดโชว์สมมุติไปที่เวียดนาม ท่านมีของฟรีแจกอยู่นิดเดียวเนี่ยค่ะโอ้โหตอนเป็นอาจารย์เคยไปโรดโชว์ที่เวียดนามแจกไม้บรรทัดเนี่ยโอ้โห บูธแตกเลยค่ะ เพราะว่าบูธอื่นนี่ ยังไม่รู้ข่าวหน้าทุกบูธแจกไม้บรรทัดแจกปากกาตายแล้วเราต้องหา strategy ใหม่ นะคะก็ต้องต้องคิดค่ะว่าแพ็กเกจที่จะให้เขาเป็นยังไง อาจารย์ไปงาน ที ที เอฟ เนี่ยไปแอบถ่ายรูปคนเฝ้าบูธ นั่งหลับค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ พอหลับแล้วจะมีลูกค้าไหมคะ เนี่ยค่ะก็มีมีหลายอย่างนะคะเวลาเราส่งคนไปเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ กรูมเขาหรือว่าทำแพ็กเกจที่ดีพอทำให้ไปปุ๊บขายไม่ได้แล้วเราก็บอกเอ้ย บางทีเนี่ยเราต้องไปหาวิธีการอื่นแต่มันต้องดูนิดนึงหรือบางบางที่นี่ไม่ได้เอารูปมาให้ดู บูธนี่ไม่ได้เชื้อเชิญเลยค่ะ เป็นคอกแล้วทุกคนอยู่หลังคอกหมดเลย หรือมีบูธจากรู้สึกว่าจะเป็นพัทยาด้วยนะคะ มานั่งรู้รู้รู้เทคนิคว่าไอ้โต๊ะนี่มันทำให้คนรู้สึกไม่ welcome ก็เลยเอาสตูมานั่งอยู่ข้างหน้า เป็นผู้ชายหมดเลยค่ะ ใส่เสื้อสีขาวเนคไทสีม่วง แล้วผู้ชายทุกคนก็นั่งหนีบ แล้วก็อย่างเงี้ยค่ะ คือมองเข้าไปเนี่ยไม่รู้ว่าใช่โรงแรมสำหรับเราหรือเปล่าอะค่ะ <laughs> ไม่แน่ใจจริงๆอะค่ะ ขนาดว่าเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เป็นเกย์เดินแล้วหยุดเลยอะค่ะว่า นี่อาจจะเป็นโรงแรมของฉันหรือเปล่า คือมันต้องดูนิดนึง คือดูเขาไม่ตั้งใจนะคะ แต่ภาพมันออกมาแบบนั้นจริงๆนะคะ เลยบอกว่า ถ้าเกิดว่าท่านรู้ว่าโบชัวของท่านจะต้องไปอยู่ที่ไหน เวลาออกแบบคิดด้วยนะคะ ตัวหนังสือควรจะสีอะไรใหญ่แค่ไหน จะต้องทำยังไงให้มันโดดเด่น stand out outstanding ออกมา จะเห็นว่าโบชัวที่เรียบที่สุดกลายเป็น